ล่นเพื่อชัยชนะ
ครับ
นะครับทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับก็ตอนนี้เราไปกันที่สนามกีฬาแห่งชาติลาวได้
ไทยตัดกันมาครับอาทิตย์ เปลี่ยนทำบอลยาวเข้าฟากไปแม่นนะครับสมปองสเด็จจับบอลอยู่ได้และมีการยิงลุยแต่ว่าตรงตัวผู้รักษาประตูครับโอ้โห ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับจังหวะนี้สมปองสเด็จที่เร็วขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้ขาดความแม่นยำโอ้โหเกี่ยวจังหวะนี้หลุดเข้าไปแล้วก็ยิงมาแต่ว่าโดนไม่ดีครับ จังหวะออกมาของผู้เล่น Malaysia ผู้รักษาประตูชาบินี่เองครับพลาดแล้วแต่กิรติเองอย่าว่าครับจังหวะหลักเสียไปแล้วนะครับแล้วมุมก็แคบด้วย
บอลจากแดนหลังมานะครับ
ครับ
จังหวะ 50-50 เนี่ยโอ้โหนิดเดียวครับ กิรติแตะบอลหนีจากชาบินี่ได้แต่ว่าตามไม่ทัน
ให้บอลเข้าไปสมปองจอมงใช้ให้กิรติเองก็โดนทาง Malaysia ตัดกลับมาครับ ยังอยู่ที่อาทิตย์สุนทรพิษ ขับฟ้าลองซัดไกลลูกนี้มาก็ยังติดเล่น Malaysia ขับฟ้าล็อกเข้าขวาครั้งแล้วปั่นลูกนี้ป้า ไม่เข้าเป้าครับ
กองกลางครับมีส่วนสำคัญมากๆโดยเฉพาะการยิงจากแถว2แบบนี้ ครั้งแรกก็ติดเซนฮาฟครับ แล้วดูครับความฉลาดของขับปาขยับล็อกหนีคราวนี้ยิงด้วยขวา
เปิดเกมมา Malaysia หนุนกลับไปใหม่ ครับบอลอยู่ที่ Malaysia ครับ อาเมด จะ เปิดจากมายังได้ครั้งหนึ่งแล้วมีโอกาสได้ส่องไกลครับแต่ว่าก็ติดบล็อกของผู้เล่นของไทยครับติดสุทธินันท์ปิยชาติโมมายังไม่พ้นนะครับ Malaysia หนุนกลับไปใหม่บอลอยู่ที่โมฮัมเหม็ดชาบินี เลี้ยงเข้าไปแล้วยิงลูกนี้มาบอลมันไม่ไซด์ครับ เป็นคุณอาลานะครับที่ยิง
จ่อไม่เข้าเหมือนกันครับ Malaysia โดนขวางก็โดยปิยชาติครับ
บอลของอาทิตย์สุนทรพิษนะครับ โยนใส่เข้าไปตรงนี้ก็ยังโดนชาบินี่ครับชกบอลทิ้งออกมา อดุลลาโซครับ ให้อาทิตย์ป้าแต่ให้น้ำหนักบอลมันขาดไปหน่อยครับ Malaysia ตัดบอลมาพลวัตเข้าไปตัดเกมก่อนแต่บอลก็หลุดไปถึงทาง นอชรุนีดานครับ ขึ้นมาคนเดียวครับนอชรุนีดานเปิดกลับมาตรงกลางแล้วมีตัวเติมมาได้ยิงตรงนี้โอ้โห เฉียวหน้าปากประตูชมเลยครับจังหวะสวนกลับของ Malaysia แล้วมีตัวเติมขึ้นมานั่นคือซาฟิกรายิมเติมมาเร็วมากครับ
ทำสองคนครับ อินเดลานแล้วก็ ราฮิมฟาริกนะครับโอ้โหจังหวะนี้เข้าส่วนเรื่องของ SMS นะครับว่าวันนี้คุณคิดว่าประเทศไทย จะได้เหรียญทองเลขคู่หรือเลขคี่ครับเลขคี่พิมพ์21ครับเลขคู่พิมพ์2 22ครับมาเกือบไปแล้วไทย
ลูกยิงไกลลูกนี้ชนเสาครับอาทิตย์ยังได้ทีขวามือกิรติเรียกบอลอยู่เอาบอลลงแรกเข้าซ้ายยิงเบาไปนิดหนึ่งครับมา ก็เริ่มมีช่องมาเรื่อยๆครับสำหรับทีมชาติไทย
โอกาสก่อนหน้านี้ครับจากระยะไกลครับ สุดปลายมือของชาบินี่แล้วนะ
ลูกยิงของ ปิยชาติธามพันธ์ โยนใส่ไปแล้วโมงลูกนี้โอ้โหถากเสาไปนิดเดียวครับกิรติเขียวสมบัติ
นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ไทยเปิดจากริมเส้นแล้วมีโอกาสโหม่ง ปิยชาตินะเปิดแล้วหนีจากการประกบได้ดีนะ แต่ก็ไม่ใช่ลูกโหม่งที่จะง่ายนัก
มุมมีอยู่นิดเดียวแล้วก็ข้างหน้าโดนเขาบังเอาไว้ด้วยนะครับไปทำได้ดีครับนอชรุนไอดารานแล้วครับหลุดมาได้แล้วทางขวามีเติมขึ้นมา2คนครับ Malaysia ออกบอลขึ้นมาตรงกลางนะมีอยู่นะคุณอารานได้บอลให้ออกมาแล้วจังหวะนี้อาเมดฟาครีเปิดข้ามฟ้าไปมีโอกาสครับอิดารานจับบอลจังหวะแรกไม่ดีเท่านั้นเองครับโดนไทยเราสกัดทิ้งออกไปได้โอ้โหนี่ครับจังหวะโต้กลับ Malaysia